พื้นเมืองขนมพื้นถิ่นสุรินทร์นะคะ
เปิดอาหาร
แอบไว้ก่อนอย่าเพิ่งชิมเดี๋ยวให้ท่านเรียนท่านผู้ว่านะคะได้พูดคุยพบปะค่ะ
ว่านะคะเทศกาลอาหารพื้นบ้านสุรินทร์
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะมา เปิดงานในวันนี้นะคะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่อาทรนะครับ และและก็ทาง ชุมชนของเรานะครับที่ วันนี้ มานำเสนอนะครับอาหารพื้นถิ่นพูดง่ายๆ ซึ่งอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ วันนี้มานำเสนอเมนูไก่ครับ ต้มไก่นะครับก็มีต้มไก่เนี่ยมันใส่หลายอย่างเนาะอ้าวแล้วแต่รสชาติบางคนก็ชอบใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ บางคนก็ ใบชะมวงนะครับก็หลายอย่าง มีหลายอย่างครับสิบสองหม้อท่านมาดูเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับใบหม่อนก็ได้ถูกไหมเออหลายอย่างครับอ่าใบอะไรอย่างนะ ใบบักเขียบอ่าใครไม่เคยกินมีด้วยน้อยนา <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเออรสชาติเป็นยังไงเพราะบางอย่างก็ไม่ได้กินเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับ ที่ทางชุมชนเรามานำเสนอ ซึ่งนะครับก็ทราบว่าจะมานำเสนอนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งนะ นะครับมานำเสนอพวกเราก็ ในการนำเสนอผมก็อยากเรียนว่าไม่ใช่ฟรีเนาะก็น่าจะมีอะไรนะ มีมีกฎกติกาให้ในฐานะที่เรามาอันนี้นะครับก็เพื่อที่จะมันจะอยู่ได้ยาวฟรีมันอยู่ได้ไม่ยาวหรอกนะก็อาจจะประเภทไก่บ้านอ่าเป็นยืนพื้นนะครับแต่ว่าไม่รู้จะหาไก่บ้านได้ทุกครั้งหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าผมมาซื้อไก่บ้านทุกครั้งนี่นะครับแถวนั้นนะครับไม่ค่อยมีอาทิตย์ละครั้งผมซื้อนะครับนอกจากนี้นะครับก็ทราบว่า จะมีการนำเสนออาหารพื้นถิ่นต่างๆที่นอกจากเมนูนี้นะครับซึ่ง เราก็ต้องสำรวจตลาดไปเรื่อยว่าเออเขาชอบอะไรถูกไหมเออเขาชอบอะไรลูกค้าชอบอะไรไม่ใช่เราชอบนะ ลูกค้าเขาชอบอะไร เราต้องเป็นคำตอบก็คือว่าถ้า เขาชอบอะไรเราก็ต้องขายสิ่งนั้นก็อยากจะให้ทำเป็นอาชีพได้ด้วยค้าขายได้ด้วยนะครับ ส่วนการจัดพื้นที่เนี่ยนะครับก็ดูเอากันแล้วกันท่านในอำเภอเมืองเนาะที่เหมาะสมยังไงนะครับก็เพื่อที่จะให้อยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมซึ่งการบริหารจัดการ พื้นที่ตรงนี้ก็ได้มอบให้ท่านในอำเภอเมืองเพื่อที่จะ ส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องประชาชนด้วยไม่ใช่แค่สารกลางเพื่อบริการอื่นๆยังบริหารในเชิงเศรษฐกิจด้วยให้พี่น้องประชาชนแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องช่วยท่านในอำเภอเมืองในการเก็บกวาดด้วย
ก็มีท่าน นายอำเภอเมืองสุรินทร์แล้วก็ท่านรองผู้ว่า
นะครับถ้าเราไม่มี จิตสาธารณะจิตอาสาในเรื่องนี้
พร้อมกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านพิจิตรบุญทันพร้อมคุณนุจรินบุญทันนะคะมาเปิดงานเทศกาลอาหารพื้นบ้านสุรินทร์นะคะ
การบริหารจัดการนะครับมันก็ยาก พอมันยากครับ ไม่สะอาดไม่เรียบร้อยบุคคลภายนอกเขาก็มากดดันเรา
ต้มไก่พื้นบ้านขนมพื้นถิ่นสุรินทร์บ้าน
มาโจมตีเรา สุดท้ายหลายแห่งครับ
นะคะ ในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ที่ผมผ่านไปผ่านมา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็ต้อง เลิกไปเพราะว่าทาง
นี้นะ
ชุมชนทางพี่น้องประชาชนที่เขาไม่ได้มาค้าขายก็มากดดัน นะครับก็กลายเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับก็คงต้องร่วมด้วยช่วยกัน ก็อยากจะให้การนำเสนอครั้งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้นำเสนอนะครับสิ่งอื่นๆของดีๆเชิงวัฒนธรรมที่เราจะ มาสร้างเศรษฐกิจให้กับพวกเราและจังหวัดสุรินทร์ และนักท่องเที่ยวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าท่านที่ให้
ก็จะมี
ข้อคิดเห็นข้อแนะนำนะตอนนี้ก็เลยเดินชิมได้นะครับมีอาหารพื้นถิ่นบ้านเราชุดละสี่สิบเก้าบาทนะครับ
เอาอย่างนี้
นะครับ รับถ้วยจากข้างหลังที่โต๊ะข้างหลังฮะคนละชุดนะฮะ
ตักตักได้เองเลยใช่ไหมคะ
เชิญนะครับ
ค่ะตักเองเลยค่ะตักเอง
แต่ถ้าด้านนู้นจะมองไม่เห็นนะคะว่าเป็นมะลินินต้มใส่ใบอะไรแต่ถ้าด้านนี้จะมองเห็นว่าต้มใส่อะไร ไปด้านหน้าใช่ มันกินมันจะรู้ด้วยค่ะ เปิดเปิดไว้เลยดีกว่าไหมคะ
เชิญครับมามาทางนี้คนหนึ่งนะครับมา
กับฟางของข้าวอินทรีย์นะคะ ค่ะเมนูที่สามต้มไก่ใส่มะขามอ่อนค่ะ
ใส่มะม่วงต้มไข่หัวปลีต้ม
อ่าไข่ขึ้นเลยค่ะ
อ่อมไก่
อันที่สองนี่คือใส่เห็ดฟาง
ต้มยำไก่แล้วก็ ต้มไก่ใส่มะละกอ
ใส่งงนะคะ อันนี้ใส่หน่อไม้สดกับใบชุ่มงค่ะ อ่า ดะ อ่าหน่อไม้ ตะเกียงนะคะตะเกียงสลองหนัง อ่านุ่มนะคะ ค่ะเมนูตรงนั้นก็จะถ้าเห็นมดแดงลงเยอะๆอันนี้เราเจตนานะคะไม่ใช่อาหารอร่อยแล้วมดแดงใส่ไปลงในในหม้อนะคะท่านผู้ว่าเป็นเมนูเด็ดเลยนะคะต้มไก่ใส่มดแดง สลองหนึ่งละกรองนะคะ มดแดงคือกรองนะคะถ้ามดทั่วไปคือสนอตค่ะ นะคะเอาไว้นานมดแดงขึ้นอร่อยมากค่ะเสียเสียอย่างเดียวมดแดงขึ้น
อันนี้อาหารนะคะ
เยอะไปหน่อยนะคะ
ท่านผู้ว่าก็ต้อง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มทุน
จากงานนี้แหละค่ะจะได้เป็นผู้เหมือนกันท่านผู้ว่าค่ะ
ต้องทำทุนด้วยคุ้มทุนไม่คุ้มทุน
ค่ะค่ะ ลำดับต่อมาเป็นต้มไก่ใส่ฟักค่ะ สลองเงินดักตลาดนะคะ พูดไปก็หิวนะคะได้กลิ่นนะคะ เชิญชวนทุกท่านเลยนะไม่ไม่งั้นจะพลาดโอกาสนี้นะคะ เราจะมาเป็นต้มไก่ใส่สับปะรดนะคะลองมือหนักมือนะคะ ค่ะ ค่ะ
ใครจะร่วมบริจาคก็
ค่ะ
ไม่มีโต๊ะบริจาคเลย
ค่ะเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
โอ้ยไม่มี
อันนี้ก็จะมีของหวานนะคะ
อ่าน้องคะท่านผู้ว่าบอกว่าให้
จุดโชว์
เอากล่องมารับบริจาคต่างหากด้วยค่ะ
บรรยากาศนะ
เชิญค่ะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะเทศกาลอาหารพื้นบ้านสุรินทร์
ลำดับต่อมาเป็นต้มไก่ใส่มะม่วงนะคะ
ต้มไก่บ้านนะคะ
ทดแทนส้มต่างๆได้นะคะคือมะม่วง
ก็จะมี หลายท่านนะคะมาร่วม
มะม่วงอ่อนนะคะมะม่วงอ่อนนะคะ
ในวันนี้
ก็คือสลามหนึ่งสะนะ
ประธาน
องค์ใด
งานก็จะมีท่าน
ก็
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอ
ถ้าพวกเราก็คือเหมือนกับการอุนะคะ พูดมาอยู่นะคะ
นะคะ หน่วยงานข้าราชการร่วมกัน
อ่าต่อมาก็เป็นต้มยำไก่นะคะเป็นต้มยำอินดี้สำหรับทันสมัย
นะคะ ในวันนี้นะคะช่องตะวันอาสาก็มาเก็บ งานเทศกาลอาหารพื้นบ้าน
แล้วก็ต้มไก่ใส่มะละกอนะคะ
สรินทร์นะคะต้มไก่พื้นบ้าน
ซึ่งแต่ละต้นที่รักอันหนึ่งนะคะต้มไก่ใส่มะละกอจะมีลักษณะพิเศษคือถ้ายามะละกอเนี่ย
นะคะ ขนม ท้องถิ่น
มีสารที่ทำให้
สุรินทร์นะคะ ให้ ทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน
เนื้อเปื่อยนะคะอันนี้เราของแท้นะคะก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นขนมท้องถิ่น
มะละกอนะคะไม่ได้ใช้สารที่ทำให้เนื้อเปื่อยนะคะเป็นมีสารที่อยู่ในยาของมะละกอเองนะคะ
ขนมโก้ยขนม ปากการันเจ ขนมเหนียว
แต่นอกจากนี้แล้วนะคะ
นะคะขนมต้ม
เราท่านรับประทาน
ขนมเทียนนะ
อาหารนะคะต้มไก่ทั้งสิบสองเมนูแล้วนะ
ก็จะ โชค
หันไปทางด้านขวาก็จะมีน้ำสมุนไพรไว้บริการทางด้านเป็นสีขาวนะคะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ
ขนมโก้ยขนมไข่ ถั่ว นะคะ แล้วก็
อ่ารับประทานได้ฟรีค่ะ
มะเบ
อ่าด้านขวานะคะ
ยนะคะ โบราณนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะข้าวต้มปิ้ง
อาตะกร้าใบนี้นะคะสำหรับบริจาคค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ข้าวต้มด่าง แล้วก็ข้าวต้ม
ไม่ได้ปกปิดค่ะแบบคนจริงนะคะตอนนี้ว่างเปล่าค่ะ
ก็วันนี้
ท่านรองคะคุณนายคือ
บรรยากาศ ภาพให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน
บริจาคการที่อาศัยและกับ
คลึกครื้นในวันนี้เลย
สมุนสาร
นะคะ
เพื่อสมทบทุนในการจัดงานต่อไป
นี่ก็จะเป็นเทศกาลอาหารพื้นบ้านสุรินทร์นะคะ
ถ้าดีขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะ ทุกเดือนนะคะดีมากสุดก็อาจจะ
ก็ณตลาดสีเขียว
ทุกวันเสาร์นะคะสำหรับขนมพื้นบ้าน
ใจดีออร์แกนิกนะคะก็
อาหารพื้นเมืองขนมพื้นเมืองนะคะ นะคะนอกจากนี้นะคะลำดับต่อมาทานของคาวแล้วก็ต้องทานของหวานนะคะเพื่อความอุดมสมบูรณ์และสุขภาพร่างกายนะคะก็เป็นอาหารพื้นถิ่นเช่นกันค่ะ ต้อง อ่าถั่วเขียวนะคะ ต้มถั่วเขียว อ่า ที่เป็นที่เป็นตัวก้อนๆนะคะน้ำตาลอ้อยน้ำตาลแดงนะคะ อ่า ลำดับต่อมาก็จะเป็นขนม
นี่ก็เทศกาลอาหารพื้นบ้านนะคะทุกคน
โช นะคะขนมดอกบัวนะคะ แล้วก็ขนมกรุ
มาที่ตลาดเขียวนะคะ
ขนมกรุก็คือ
ตลาด
ขนม
สุรินทร์
ขนมไข่หงเนาะ
เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะจะมี
แล้วก็ขนมทำนมลูกสกอร์นะคะแล้วขนมกาเจ๊ขนมดอกลำเจียกนะคะ
อาหาร มาวางขาย ก็จะเป็นไข่
แล้วก็ขนมเมียวนะคะที่ใช้กันเนื่องจาก
นะ ทุกคน อันนี้จานเท่าไหร่กันนี่
กะลามะพร้าวนะคะหาหาทานได้ยากแล้ว
จานสามสิบบาทค่ะ
แฮดนะคะ
เห็ดโทลาวเพราะเห็ดดินแรดแต่คอมเมนต์
แล้วก็ขนมเทียนค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีข้าวต้มหมูนะคะแล้วก็
ประสัตเกียม
เนี่ย
สามกระบองนะคะข้าวต้มด่างที่เราใช้ด่างแท้นะคะ
ก็ประสัตมันโจยังไม่มอบยังไม่ถึงเวลามอบ
ที่เผาจาก ค่ะ
ที่บ้านในสวน
Yes please ข้าวต้มใส่ชุนะคะแล้วก็มีซอมอังด้วยนะคะก็คือโอ้แล้วก็คิดถึงซอมอังนี่คือดารานุ่งเราเนี่ย
นะคะ
คือดารา
ช่องตะวันอาสาก็พามา
เองนะคะสำหรับบุฟเฟ่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะไปได้ที่ด้านหลัง
เทศกาล อาหารพื้นบ้านนะคะให้กับทุกท่านได้ชมกัน
นอกจากนี้ถ้าหมดแล้วนะคะลงเขียด
เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่าน
ไก่เจ
ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากน้อยนะคะ
ลงดอกลำเจียก ไม่ต้องไปกินที่ภูโพนะที่นี่ก็มีค่ะ
หากผิดพลาดประการใด กราบประทานอภัย
นะคะที่นู่นที่นู่นดอกดอก
นี่คือ ไว้หน้าที่นี้ด้วย
ต้องห้ามว่าไม่ให้ออกดอกใช่ไหมคะ
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ
ค่ะแล้วลำดับต่อมาก็ถ้า
ที่ให้การสนับสนุนช่องช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวัน
ค่ะบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทนะคะขออภัยค่ะขออภัยพอดีหลงกับเรื่องของอาหารต่างๆนะคะ
ได้มีกำลังใจ ให้ ทำคลิปใหม่ๆก็ต่อไป
ทุกอย่างนะคะทำหมดแล้วนะคะ
สุขสวัสดีปีใหม่แก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ทั้งขนมและทั้ง
ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดี
ข้าวและก็ทั้งต้มไก่
ค่ะ
ค่ะผ่านการ